ชื่อเพ็ญค่ะ อายุ 57 ปี อยู่ที่เมืองนอริช มาอยู่อังกฤษได้ 2 ปีแล้วค่ะ รู้จักกับ Kru Jane เพราะว่าน้องสาวแนะนำ น้องสาวเรียนกับครูเจนก่อน แล้วก็แนะนำให้มันเรียนให้มันรู้จักกับครูเจน ก่อนเรียนก็ไม่แน่ใจว่าโอ๊ยเราจะผ่านหรือเปล่า มันคงจะยาก พอเราได้เรียนกับครูเจนแล้ว ครูเจนสอนการจำเทคนิคต่างๆ สอนได้ดีมาก เราก็เลยมั่นใจว่าเราต้องผ่าน เพราะว่าครูเจนสอนดีจริงๆ ก็เลยบุ๊กไปสอบนะคะ เรียนได้2อาทิตย์ แล้วก็บุ๊กไปสอบเลย ก็ผ่าน คำถามที่เจอในข้อสอบนะคะ มีในที่ครูเจนสอนทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยผ่านค่ะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเรียนกับครูเจน เพราะเรียนแล้วจะสอบผ่านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันมีในข้อสอบทุกข้อจริงๆที่ครูเจนสอน อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาเรียนนะคะ